สวัสดีครับ ก็มาพบกับ skillupacademy ในทุกช่วงตอนเย็นๆนะครับค่ำๆของแต่ละวันนะครับ วันนี้ก็ มีโอกาสนะครับ ได้รับคำถามนะครับ เกี่ยวข้องกับผู้นำนะครับ ในลักษณะที่ควรจะต้องมีกับไม่ควรจะมีนะครับมานะครับ ก็เลยถือโอกาสนะครับมาสรุป ให้กับผู้ติดตามฟังดูว่า ถ้าหากจะมองในเรื่องของลักษณะของผู้นำนั้นนะครับ ควรจะต้องมีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้ก็นำเสนอในเรื่องของ 10 ต้องกับ 10 ไม่นะครับสำหรับผู้นำนะที่ควรจะต้องมีกับที่ควรจะไม่เป็นนะครับ เราลองติดตามมาดูนะครับ ในเรื่องของผู้นำนะครับ ก็สามารถแบ่งเป็น 2 กลุ่มหลักๆนะครับ ก็คือผู้นำที่ดีนะครับ หรือจะเรียกว่า goodleader ก็ได้นะครับ กับผู้นำที่ไม่ค่อยดีนะครับ หรือจะเรียกว่า BadLeader ก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติครับ เราก็คาดหวังคาดฝันแล้วก็คาดฝันนะครับว่า เราเองนะครับเราอยากจะเป็น goodleader หรือเราเองนะครับในฐานะของคนอยู่ในทีม เราก็อยากที่จะมีผู้นำที่ดีนะครับ เพื่อที่เราจะทำงานด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะอยู่ในบริบทไหนก็แล้วแต่นะครับ เราก็ต้องพยายามที่จะเป็นนะครับหรืออยากมีนะครับ ผู้นำที่ดีนั่นเองนะครับ แต่เราก็เองต้องมองด้วยว่านะครับในลักษณะของผู้นำนั้น แบบไหนล่ะที่เรียกว่าผู้นำที่ไม่ดีนะครับ เพื่อที่เราจะหลีกเลี่ยงนะครับ ในการที่จะแสดงพฤติกรรม หรือมี สิ่งที่แสดงออกสู่ภายนอกนั้นเป็นอย่างนั้นนั่นเองนะครับ โอเค ก็นำมาสู่ในเรื่องของลักษณะของผู้นำนะครับ ที่ผมเรียกว่า 10 ต้องนั้นนะครับ กับ 10 ไม่นั้นนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็ในส่วนของ 10 ต้องนะครับ ที่ผู้นำควรจะต้องมีลักษณะดังกล่าวนะครับ ได้แก่นะครับวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนนะครับ ผู้นำเนี่ยจะต้องสามารถที่จะบอกได้ว่าจะนำทีมไปที่ไหน อะไรคือจุดมุ่งหมายปลายทางของเรานะครับ ต่อมาก็เป็นในเรื่องของความสามารถในการตัดสินใจนะครับ ผู้นำเนี่ยจะต้องมีความสามารถในการตัดสินใจที่รวดเร็วนะครับเฉียบขาดชัดเจนนะครับ ไม่เป็นลักษณะที่ ลังเลในการตัดสินใจนะครับ นั่นก็คือส่วนของประเด็นนี้นะครับ ต่อมาในเรื่องของความรับผิดชอบนะครับ แน่นอนครับเราในฐานะของผู้นำนะครับ เราจะรับแต่เฉพาะชอบไม่ได้ ในส่วนของความผิดนะครับพลาดหรือ error ต่างๆนะครับ ในฐานะที่เราเป็นผู้นำทีม เราก็ต้อง รับ ในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับ รวมถึงสิ่งที่เกิดขึ้นจากผลลัพธ์ของสิ่งที่ทีมเราทำลงไปนะครับ ต่อมาในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับในการสื่อสารแน่นอนครับ การสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นผู้นำเองก็ต้องมีทักษะในการสื่อสารที่ชัดเจน นะครับเคลียร์นั่นเองนะครับว่าต้องการจะบอกอะไรกับทีมบ้าง หรือจะอัปเดต information อะไรให้กับทีมบ้าง เพื่อเป็นประโยชน์ในการดำเนินการของทีมนะครับ การสื่อสารที่ไม่ชัดเจนก็จะทำให้เกิดความเข้าใจผิด แล้วก็ผลลัพธ์ของการดำเนินการก็จะมีปัญหาไปด้วยนะครับ ต่อมาเป็นในเรื่องของความเห็นอกเห็นใจนะครับ หรือที่เรียกว่า empathy นั่นเองนะครับ ก็ผู้นำนะครับ ไม่ควรที่จะมองเฉพาะตัว result ของการดำเนินการทำงานอย่างเดียวนะครับ ก็ควรจะมีความเห็นอกเห็นใจทีมงานด้วย เช่นในช่วงเวลาที่ภาวะทีมงานเจอปัญหางานเยอะๆนะครับโหลดงานเยอะๆนะครับ หรือเจออุปสรรคในการทำงาน ก็ต้องฟังนะคนในทีมด้วยนะครับ ว่าติดขัดอะไรนะครับ มีปัญหาในงานหรือปัญหาส่วนตัวอะไรนะครับ เพื่อที่จะช่วยกันนะครับ ประคับประคองทีมนะครับ ให้สามารถที่จะ ก้าวข้ามอุปสรรคแต่ละเรื่องไปได้นะครับ ต่อมาก็คือในเรื่องของความยืดหยุ่นและการปรับตัวนะครับ หรือ adaptability นะครับ ก็แน่นอนครับในยุคสมัยนี้มีความเปลี่ยนแปลงที่เยอะมากๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของกลยุทธ์ต่างๆ ที่ผู้นำกำหนดออกไปแล้วนะครับ ถ้ามันมีปัจจัยอะไรที่เปลี่ยนแปลงไป เราก็ควรที่จะต้องนำมาทบทวนแล้วก็ปรับกลยุทธ์กันใหม่นะครับ ส่วนต่อมาก็เป็นในเรื่องของความซื่อสัตย์และจริยธรรมแน่นอนครับ ผู้นำที่ดีนะครับ ก็ต้องมีความซื่อสัตย์นะครับ ทั้งต่อองค์กร ทั้งกับลูกค้าคู่ค้านะครับ แล้วก็กับทีมงานนะครับ รวมถึงการแสดงออกในเรื่องของจริยธรรมที่ดีนะครับ ไม่ประพฤติที่อะไรที่ไม่เหมาะสมนะครับตามกฎหมายข้อบังคับวัฒนธรรมนะครับ ประเพณีต่างๆนะครับ เพื่อที่จะเป็นต้นแบบหรือ role model ที่ดีนะครับ ส่วนต่อมาก็คือความสามารถในการสร้างแรงบันดาลใจนะครับ หรือ inspirational leadership นะครับ ก็คือผู้นำนั้นแน่นอนครับ เวลาที่เราพาทีมไป ทำงานแต่ละโปรเจกต์มันจะเจอปัญหาในช่วง ของการดำเนินโครงการเป็นเรื่องปกติที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น ผู้นำเองเนี่ยก็ต้องมีทักษะในเรื่องของสร้างแรงบันดาลใจนะครับ ให้ทีมมีภาวะฮึกเหิมนะครับ ให้ทีมนี้มีภาวะที่เรียกว่ามีกำลังใจในการที่จะเผชิญปัญหาอุปสรรคแต่ละช่วงออกไปได้นะครับ อันนี้ก็ต้องมีส่วนตรงนี้ด้วยนะครับ ต่อมาก็คือในเรื่องของการพัฒนาผู้อื่นครับ ผู้นำคนเดียวไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ทุกอย่างนะครับ ต้องมีทีมงานที่มีความเก่งกาจในแต่ละด้านมาเสริมกัน เพราะฉะนั้นผู้นำที่ดีต้องมีทักษะในเรื่องของการ training coaching นะครับ ปิด gap ให้กับทางด้าน ทีมงานที่มีทักษะที่อาจจะยังไม่ครบถ้วนนะครับ หรือขาดอะไรลงไปนะครับ ก็ต้องมองตรงนั้นแล้วก็หาทางที่จะ development skill ของทีมงาน เพื่อจะได้เป็น ทีมที่แข็งแกร่งนะครับ ส่วนต่อมาก็เป็นในเรื่องของการบริหารจัดการทรัพยากรนะครับ เวลาและทรัพยากร resource ต่างๆนะครับ ก็ผู้นำก็ต้องมีทักษะในส่วนตรงนี้นะครับ เพื่อที่ดูว่าการทำโครงการหรือทำโปรเจกต์หรือทำงานของทีมงานนั้น ต้องการเวลาอะไร ต้องการทรัพยากรอะไรบ้าง เพื่อจะมา support นะครับ มีแต่คนแต่ไม่มี resource ต่างๆมาช่วย support เนี่ยก็อาจจะไม่สามารถที่จะบรรลุเป้าหมายได้ อันนี้ก็คือ10ทักษะของผู้นำนะครับ หรือ10 พฤติกรรมของผู้นำที่ควรจะมีนะครับได้เรียกว่าผู้นำที่ดีนะครับ ส่วนอันนึงครับ10ไม่นะครับก็คือพฤติกรรมที่ไม่ควรจะต้องมีนะครับถ้าใครเผลอมีก็ควรจะต้องรีบหาทางจัดการกับมันนะครับ10ไม่นั้นนะครับก็คือ เรื่องแรกก็เป็นในเรื่องของการไม่ฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะครับการไม่ฟังความเห็นของผู้อื่นก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้นำนั้นมีข้อมูลไม่มากพอในการตัดสินใจหรือจะเป็นการมองในมุมแคบโดยเกิด blind spot เกิดขึ้นนะครับ อันต่อมาคือการขาดความซื่อสัตย์นะครับก็พูดตรงๆง่ายๆก็คือ เชื่อถือไม่ได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็ไม่ควรจะต้องมีนะครับ ต่อมาก็เป็นในเรื่องการตัดสินใจที่เร่งรีบและไม่รอบคอบนะครับการตัดสินใจที่เร็วดีครับแต่ถ้ารีบมากเกินไปและไม่รอบคอบก็จะทำให้การตัดสินใจนั้นเกิดความผิดพลาดได้นะครับ ต่อมาก็เป็นในเรื่องของ การหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะต้องเกิดนะครับผู้นำต้องพยายามรับทั้งผิดและทั้งชอบด้วยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของความรับผิดชอบเนี่ยนะครับก็ต้องให้เครดิตกับทีมงานส่วนความรับผิดเนี่ยนะครับไม่ใช่โยนไปให้ทีมงานนะครับก็ตัวเองก็ต้อง แอนอกรับในส่วนของส่วนตัวนี้ถ้าสมมุติเราเป็นคนจัดการแล้วก็มาพาทีมงานไป ทำอะไรผิดพลาดเกิดขึ้น ต่อมาก็เป็นในเรื่องของการจัดการความกลัวนะครับนะฮะก็การจัดการด้วยความกลัวนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยครับก็คือหมายถึงว่าเวลามีปัญหาพยายามที่จะไปจัดการโดยทำให้ทีมงานเกิดความหวาดกลัวเกิดขึ้นเพื่อที่จะไม่ทำอันนั้นหรือจะให้ทำอันนั้นก็แล้วแต่อันนี้ก็คือสิ่งที่ไม่ดีมันเป็นการทำเพิ่ม pressure ในการทำงานโดยที่ไม่ถูกต้องนะครับเราต้องอาศัยการ convince หรือการ motivate น่าจะดีกว่านะครับ ประเด็นต่อมาก็คือการไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้นะครับในโลกนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาการที่เราจะยึดติดกับอะไรบางอย่างยึดติด system ยึดติดกับความคิดนะครับไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงในโลกที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกวันก็จะทำให้เราเป็นผู้นำที่ดีไม่ได้นะครับการละเลยทีมงานนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่แย่มากๆเลยนะครับการที่เราไม่ห่วงใยใส่ใจทีมงานนะครับ ว่ามีกำลังกายกำลังใจในการทำงานอย่างเต็มที่ไหมนะครับเจอปัญหาอะไรหรือเปล่านี่ก็คือสิ่งที่ไม่ควรจะต้องเกิดนะครับ ต่อมาก็เป็นในเรื่องของการจัดหาทรัพยากรนะครับถ้าผู้นำไม่คอยดูแลนะครับเรื่อง resource นะครับมีแต่สั่งนะแต่ไม่ support เรื่อง resource ต่างๆเลยเนี่ยก็คือแน่นอนครับทีมงานก็จะหนีหมดแล้วก็หมดพลังไปในที่สุดนะครับ การให้ความสำคัญแต่ผลลัพธ์นะครับก็คือดูแต่ผลแต่ไม่ดู process นะครับว่ากว่า ขั้นตอนที่จะทำมา ซึ่งผลลัพธ์นั้นจะต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้างนะครับไม่ลงรายละเอียดในส่วนของ process เลยก็จะทำให้ทีมงานนั้นอาจจะเกิดความไม่เข้าใจนะครับแล้วก็ดำเนินการในวิธีการที่ผิดนะครับ ก็ได้นะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายครับการขาดสื่อสารที่มีประสิทธิภาพนะครับการที่เราไม่สื่อสารนะครับสื่อสารไม่มีประสิทธิภาพคิดเอาเองว่าทีมงานจะเข้าใจก็แน่นอนครับก็เกิด miscommunication เกิดขึ้น ทั้งหมดนี้ก็เป็นในเรื่องของ 10 ต้องกับ 10 ไม่สำหรับผู้นำนะครับ ก็ท่านผู้ฟังก็ลองพิจารณาดูครับว่าตัวเองถ้าเราอยู่ในฐานะผู้นำแล้ว เรามี 10 ต้องเนี่ยอยู่กี่ข้อ และเรามี 10 ไม่เนี่ยอยู่กี่ข้อ ถ้าเรารู้แล้วนะครับว่าอะไรที่ควรจะต้องมีนะฮะก็เป็นสิ่งที่ดีมากครับที่เรารักษามันไว้ได้ ถ้าเรารู้ว่าอันไหนที่มันไม่ควรจะมีแต่เราเผลอไปมีพฤติกรรมบางอย่างนะครับ เราก็ต้องหาทางค่อยๆ ลดดีกรีมันลงไป ส่วนแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการที่เรากำลังจะเป็นผู้นำในอนาคตนะครับ เราก็ต้องเรียนรู้ครับว่าถ้าเราจะสร้างพฤติกรรมที่ดีนะครับเพื่อที่ก้าวไปเป็นผู้นำในอนาคตนั้น เราควรจะต้องประพฤติปฏิบัติอย่างไร ก็หวังว่านะครับ ในหน่วยงานของท่านจะมีผู้นำที่มีแต่10ต้องนะครับ และไม่มี10ไม่ นะครับแลกเปลี่ยนกันนะครับ วันนี้ก็ Skill Up Academy มาแลกเปลี่ยน ขอบคุณครับ